สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะนี่วันนี้มารีวิวส่งงานสำหรับอีซูซุแพลตินัมนะตัวนี้รุ่นแพลตินัมนะพี่หัวกระสุน ปี 2007โอ้โห หรือในนามของข้าวหลามตัดนะครับนี่ไฟหน้าข้าวหลามตัด ตัวแรกเลย โอ้โหดูลวดลายครับดูในส่วนของ ล้อยางนะครับวันนี้พี่เขามาเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ครับเดิมทีเป็นขอบ17มานะแต่วันนี้มาจัดขอบ18แล้วก็ที่สำคัญครับบอกเลยเป็นยางใหม่จากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเป็นในส่วนของ Deestone นะ ที่เรามาจัดโปรให้ในราคาสุดพิเศษนะครับสำหรับยางเปิดตัวใหม่ Deestone ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่นะครับแต่เป็นเพียงในส่วนของยางใหม่ลายใหม่นะครับ Deestone เนี่ยมีมานานแล้วมีมาหลายสิบปีแล้วครับก็วันนี้บอกเลย จัดล้อใหม่เป็น N5 MK นะ N5 SRR คันนี้ 9.5 4 ล้อแล้วก็ยาง Deestone 255/50 R18 จัดให้โอ้โคตรสวยอ่ะดูทุกคนดูในส่วนของแก้มยางนะโอ้โหเห็นนะ Deestone เป็นไงเด่นที่แก้มบอกเลยเจ้าของรถบอกว่าดูรีวิวมาชอบใจในส่วนของแก้มนะมาจากบางแสนเลยครับคุณพี่เขานะโอ้โหก็บอกเลย Deestone นะ ตัวหนังสือมันสวยอะทุกคนคือแบบ ดูเหมือนในวิดีโอเนี่ยมันออกสีขาวนะแต่พอเรามาดูจริงๆแล้วมันออกสีเทาๆนิดนึงนะพี่เนาะมันไม่ได้แบบขาวมากนะครับนะสำหรับ Deestone ตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกตัวเคลือบ ตัวหนังสือนะตัวหนังสืออยู่ด้านในแล้วจะมีแผ่นเคลือบใสๆเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ปิดทับอีกทีเพื่อป้องกันในส่วนของ ตัวหนังสือสีขาวมันจะกลายเป็นสีอื่นนะพูดง่ายๆว่ากันเลอะจะมีตรงนี้นี่ตรงนี้ติดอยู่ให้ ตามในส่วนของตัวหนังสือเลยทั้งข้างบนแล้วก็ด้านล่างนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัดแดงนิดนึงตัวหนังสือสีแดงก็เป็น R5 นะ Deestone เป็นรหัสของเขานะครับนะแล้วก็อย่างที่รู้กันนะลายสวยด้วยลาย420นะต้นตำรับ420นิ่มนะแก้มยางเนี่ยบอกเลยมีความคล้ายคลึงกับ นิโตะมากครับหนึบนะเนี่ยจับดูอย่างนี้หนึบเลยทราบเลยครับโอ้โหนิ่มมากนะกดเนี่ยโหนิ่มนะยางลายสวยแก้มสวย แล้วก็วันนี้ รัดคู่กับ N5 SRR นะครับ N5 SRR ล้อ 9.5 MK Performing ครับรับประกันดุ้งแตก 90 วันนะครับรับประกันสีล็อกล่อน 1 ปีนะฮะ โอ้โหบอกเลยเงาตาแตกเลยครับวันนี้มาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำครับนะ <laughs> ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังนี่ ล้อหลังก็ 9.5 นะฮะโอ้โหดูดิครับนะที่เขาเจ้าของรถขอแบบไม่ค่อยล้นเท่าไหร่จัดให้เลย 9.5 4 ล้อ ซื้อที่นี่มีประกันที่นี่เลยสำหรับล้อ N5 SRR นะคู่ Deestone บอกเลยสวยงามมากๆสำหรับ Deestone นะ เดิมทีเป็นขอบ 17 วันนี้มาเปลี่ยน นะของแถมครบนะครับคันนี้ ที่เขามีในส่วนของเพิ่มในส่วนของครอบดุมนะครอบดุมเป็นไทเทแล้วก็ชุดน็อตไทเทเพิ่ม500 บาทเท่านั้นเองจุบลมสีดำจุบลมไทเท จุบลมเลดนะขอโทษนะพูดผิดจุบลมเลดฟรีนะฮะจุบลมเลดเรามีแถมฟรีให้อยู่แล้วแล้วก็เพิ่มในส่วนของ ค้ำป้ายนะฮะ ค้ำหลบป้ายทะเบียนครับงานของกิจเลสซิ่งครับกิจเลสซิ่งแล้วก็ ป้ายงาน burn กิจนะอย่างดีเลยนะฮะอยากได้ไทเทบอกเลยมาที่นี่หน้าหลังแถมครบแน่นอนครับก็ป้ายค้ำหลบป้าย 1,200 แล้วก็ กรอบป้าย800ครับโปรโมชั่นซื้อคู่เหลือแค่ 1,600 เท่านั้นเอง โอ้โหบอกเลยสวยงามลงตัวมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ ทรงรู้สึกจะเดี๋ยวเรามาดูทรงพี่เขาจัดมาเท่าไหร่เอ่ย ใส่กล่องมา2 นิ้วนะ2 นิ้วก็จะมีเห็นแวบๆน่าจะดัดแหนบด้วยนิดนึง4 นิ้วสอดมาตรฐานนะฮะสำหรับยาง 25/55 มาตรฐานแล้วก็ด้านหน้าประมาณ3 นิ้วสอดโอ้โหทรงนิยมเลยทรงนิยมหน้า3 นิ้วหลัง4 นิ้วสอด ครับสบายแน่นอนครับทรงนี้นะแล้วก็ยาง อวบๆอึมๆอย่างนี้ ก็ดูในส่วนของยางนะฮะโอ้โหเป็นยังไงฮะ โอเคครับสวยๆอย่างนี้เลยวันนี้ขออนุญาตรีวิวในร้านนะเพราะว่าหน้าร้านฝนตกนะครับก็บอกเลยชุดนี้นะยาง 10,000 บาทเท่านั้นครับชุดโปรโมชั่นนะยาง 10,000 ล้อ 18,000 ลด 1,000 นะครับเพราะว่ามีส่วนลดให้เหลือเพียงล้อพร้อมยาง 27,000 นะครับที่เขาเพิ่มส่วนต่างในส่วนของชุดไทเทอีก500จบเพียง 27,500 บาทครับถ้ามีล้อเทิร์นนะถ้ามีล้อเทิร์นราคาลงอีกครับก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่อยากได้ล้อดีราคาถูกร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะสวัสดีครับ